รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมครับผม ผมตินพลิปิติ ชื่อเล่นชื่อแก๊งลูกคุณท๊อป ดารณีนุชครับผม
ผมชื่อเด็กชายศักดิเดชสถิปภาชื่อเล่นว่าอีตันลูกแม่หมิวครับ
เจ้าสมุทรจักรวัฒนศิลป์ลูกแม่ปิ่นครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเปิดมาไม่ผิดรายการหรอกค่ะ นี่คือรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ เมื่อกี้นี้ต้องโทษพวกเรานะ เพราะพวกเรามัวเมาท์มอยข้างหลังไงเด็กๆก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทนค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
อ้าวตายเรามากันช้าใช่ไหมเด็กก็เลยเปิดรายการไปก่อนเลย
ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราคุณแม่แม่ขออนุญาตขอคืนพื้นที่เด็กๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาร่วมกันคืนความสุขให้กับคุณผู้ชม
3 หนุ่มแล้วก็1สาว เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะว่า ชื่ออะไรเรียนกันที่ไหนแล้วก็ชอบกิจกรรมอะไรกันเป็นพิเศษบ้างคนนี้ทำอะไรคะลูก
ซี่ทำอะไรลูกซี่ทำอะไรคะ
โอ้
นวดอ๋อนวดอ๋อนวดนะ
พี่ใช่ไหมคะ
นี่ไงพี่แก๊งนี่คือลูกคนที่สองของพี่ท็อปถูกไหมคะ
ลูกคนสุดท้องเลยค่ะชื่อน้องแกงเรียนอยู่ชั้น
เยีย11ครับผมห้องเรียนไทยก็ประมาณม.5 ครับ
ประมาณม.5 นะครับกิจกรรมที่คุณชอบทำที่ท่าทางจะชอบเล่นกล้ามป่ะครับ
ส่วนใหญ่ชอบปั่นจักรยานครับไปปั่นกับแม่
ชอบไปออกทริปปั่นจักรยานด้วยกันค่ะ
นี่พูดจาฉะฉานน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยเนาะ
จริงค่ะเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราว
อายุ27แล้วนะคะ
17ค่ะคุณแม่
แล้วนี่แหละครับหนุ่มข้างๆ
10 ขวบครับ
โอ้ยโอ้ยนี่แรปเหมือนพ่อเลยอ่ะโย่
โย่โย่โย่
อยู่ชั้นอะไรครับ
ชั้นเกรด5ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
ร่วมฤดี
แล้วชอบเล่นกีฬาเหมือนคุณพ่อไหมครับ
ชอบเตะบอลกับเล่นบาสครับ
อ๋อเตะบอลกับเล่นบาสอยู่ทีมเดียวกับ
เหมือนซี่เลย
เล่นบาสเหมือนซี่เลย
อ๋อซี่ก็เล่นบาสเหรอคะ
ซี่ชอบเล่นกีฬาอะไรที่สุดคะ
บอล
ฮะบอลเหรอคะอ๋อบอลโอเคค่ะ
โอ้
พี่ต้นล่ะคะ
ผมอยู่เยีย7ครับ ก็คือม.1
ม.1 อายุเท่าไหร่คะ12
12ครับ
โรงเรียน
โรงเรียนร่วมดีครับ
โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกันเป็นนักกีฬาทีมเดียวกันป่ะครับ
ครับผมแต่ว่าคนละเยียครับอันนี้เขาเล่นเยีย11ผมเล่นเยีย13
อ๋อแก่กว่ากัน2 ปีอะครับแล้วใครชุดลูกได้ลงเยอะกว่ากันครับ มุด
ลองมาลองมาลองมา
น่ะ
นี่
เนซี่รู้
ใช่ใช่คนนี้ชื่อพี่ตั้นนะ
แล้วลูกล่ะคะอยู่เยียอะไรคะ
F อะไรคะ
FFJ
FSJ ค่ะ
หนูเป็นสายลับเหรอลูก ทำไมฉันเรียนลูกยาว
โรงเรียนนี้เขาเรียกเป็นเหมือน foundation stage ก็คือแบบชั้นเล็กๆ K1 K2 เนี่ยค่ะแต่ก็ FSJ J ก็ย่อมาจากห้องของครูประจำชั้นชื่อมิสจูดิตก็ FSJ วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเรามีทั้งแม่ๆด้วยแล้วก็มีลูกๆมาด้วยนะคะธีมของวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงลูกคนเล็กเพราะทุกคนที่มานี่เป็นลูกคนเล็กหมด
ค่ะ
และพี่ท็อปเป็นลูกคนเล็กด้วยไหมคะ
เห็นอย่างนี้นะคะเป็นพี่คนโตที่นี่แต่เป็นลูกคนเล็กที่บ้านลูกคนสุดท้องเหมือนกัน
พี่ท็อปเป็นลูกคนสุดท้อง
มีใครบ้างขานชื่อของพี่ปิ่นล่ะคะลูกคนเล็กหรือเปล่า
เป็นลูกคนเล็กของคุณพ่อคุณแม่แต่คุณแม่แต่งงานใหม่มีน้อยคนก็เลยเป็นลูกคนกลางมีหลายตำแหน่ง
มีหลายตำแหน่งเนาะพี่หมิวลูกคนเดียว
พี่หมิวลูกคนเดียว
พี่แหม่ม
ดีเจแหม่มลูกคนเล็กเหมือนกัน
นี่ไงวันนี้แก๊งลูกคนเล็กทั้งนั้นเลยเนาะแต่เราเองเป็นลูกคนเล็กมีแต่เรามีลูกคนโตด้วยเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกคนเล็กกับลูกคนโตก็ต้องต่างกันเนาะ
จริง
ของพี่หมิวต่างกันเยอะไหมคะลูกคนเล็กกับลูกคนโต
ก็คนโตเนี่ยคนแรกก็จะระวังตื่นเต้นจะระวังทุกอย่างนะคะคือจะเหมือนกับครั้งแรกของการมีลูกดิฉัน
ค่ะ
สนใจ
ซีมานั่งข้างแม่ไหม เอาไหมคะโอเคอ่ะหรือนั่งข้างนี้ข้างนี้ไหมคะ
โอ้
เอาไปนั่งข้างพี่ไหม
แม่ เหมือนเดิมดีกว่าแม่
มาอยู่นี่มาใหม่ละ
อยากนั่งตรงไหนคะ
พี่หมิวเป็นไหมลูกคนเล็กขี้อ้อนไหม
ขี้อ้อนค่ะ
ขี้อ้อนเนาะ
แต่คนเล็กก็จะปล่อยๆหน่อยเพราะว่าเป็นลูกคนที่สองแล้วไม่ค่อยสนใจเลยเท่าไหร่หรอก
ขอบคุณมากครับ
คือของแหม่มเนี่ยลูกคนโตเป็นผู้ชายลูกคนที่สองเป็นผู้ชายแต่การเป็นลูกคนเล็กเป็นผู้หญิง ก็เลยจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่เนาะคนเล็กก็จะอีกแบบหนึ่งผู้หญิงเราก็จะต้องทนุถนอมนิดนึงแต่นางก็จะไม่ได้เป็นหวานๆนะคะอย่างที่ได้เห็นในภาพนี่แหละค่ะ ลูกใครเป็นปรืกษาเทรนเนอร์บ้างคะ
นักกล้าม
นักกล้ามลูกใครคะ
ลูกดิฉันค่ะ
นี่ชอบเล่นเวทนะคะหรือว่ายังไง
เรื่องฟิตเนสก็เพิ่งจะมาเริ่มปีนี้ครับไม่ได้จริงจังมากครับเล่นเรื่อยๆฮะ
ไม่จริงจังมากขนาดเพื่อนคุณโทรมาบอกว่าแม่ครับเป็นหนักแล้วครับ ให้เขาเผาๆกันเข้าไปฟิตเนสเถอะ เช้าตื่นมาเขาก็จะอยากไปฟิตเนสเย็นเลิกเรียนก็เข้าฟิตเนสเขาชอบออกกำลังนะคะ
พี่ท็อปเล่าสิที่เขาต้องเอาอะไรมาบดกินด้วยนะ
พี่ชายเขาหนักกว่าคือเขาจะต้องกินพวกไข่ขาว
โปร
โปรตีนต่างๆวันหนึ่งนี่กินไข่ต้มมันคนละ9ฟองคือพี่เนี่ยซื้อไข่ต้มไข่เป็นลังอย่างเงี้ยนะคะเป็นลังไข่มาเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยนางกิน2วันหมด2วันหมด คนโตเนี่ย hardcore ขนาดนั้นไก่ต้มแล้วก็เอามาบดทำเป็นเครื่องดื่มไก่ต้ม
ตายแล้ว
แล้วลูกไม่กินด้วยเหรอครับ
ไม่เอาครับแม่พี่ก็ชวนได้แกงมาเนี่ยพี่ได้เมนูใหม่มาไก่ปั่น
ไก่ปั่น
ใครไปอยากกินไก่ปั่น
แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วใส่น้ำใส่ไอ้พวกเครื่องดื่มมันแบบเป็นโกโก้อะไรเงี้ยครับ
ใส่กับโกโก้
แต่ต้มก่อนใช่ไหมคะพี่
ต้มก่อนขอบคุณค่ะถ้ากินไก่ดิบลูกดิฉันจะส่งหมู่บ้านปอบแล้วค่ะ มีลูกเรานะหนึ่งในนี้ที่เป็นลูกคนเล็กมีความสมัครใจว่าโตขึ้นอยากเป็นโจรสารภาพมาค่ะลูก
ว่าแต่พูดถึงลูกนะปิ่นมีอีกสอง
ค่ะ
ซึ่งไปต่างประเทศแล้วถามน้องหมุดดีกว่าคิดถึงพี่ๆไหมลูก
ไม่ครับ
หมุดคะเราต้องมีการเศร้านิดนึงสิลูก
สนับสนุนโดยใหม่ครีมกานิเย่ Ageless White SPF 21
มีลูกเรานะหนึ่งในนี้ที่เป็นลูกคนเล็กมีความสมัครใจว่าโตขึ้นอยากเป็นโจรสารภาพมาค่ะลูกใคร
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ใครครับ
เป็นโจร
โตขึ้นอยากเป็นโจร
ใคร
ใครอะลูก
มองทำไม
ตั้นเหรอครับอีตั้นเหรอลูก
คนนี้
ยังไงอะลูกเล่าให้ฟังหน่อยให้แม่หมิวเล่าให้ฟังก็ได้เป็นยังไงบ้าง
ล็อกประตูที่บ้านแล้วก็ลืมกุญแจไว้ข้างใน อีตั้นเขาก็จะช่วยเปิดประตูเขาก็เลยไปหากิ๊บติดผมเนี่ยแล้วก็มาแงะแงะแงะ
สะเดาะกลอน
สะเดาะกลอน
แล้วทำได้ไหมฮะ
ได้
ได้ด้วยอ่ะ
แล้วเขาก็ภูมิใจมากว่าโตขึ้นเนี่ยเขาเป็นโจรได้
คนนี้ล่ะครับ
บุตรอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไรไหมลูก
คนนี้
อยากเป็นอะไรเอ่ย
นักบาส
อยากเป็นคน
แล้วตอนนี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นคนแปลก
โตขึ้นอยากเป็นคนปกติ
ต่างกับคนอื่นเลยไหมคะ
ก็3คนไม่เหมือนกันเลยค่ะพี่ท็อปคนโตก็จะค่อนข้างแบบโรแมนติกนุ่มๆอะไรก็ได้คนกลางก็จะลุยเล่นทุกอย่างเอาชนะทุกอย่างแข่งขันทุกอย่าง คนนี้รู้สึกแบบผสมกันค่ะ
แต่มีคนพูดนะคะบอกว่าเวลาที่ลูกเราเหมือนแม่เนี่ยคนเป็นแม่จะภูมิใจคนไหนที่เหมือนปิ่นมากที่สุดคะ
ถ้าหน้าตานะคะน่าจะเป็นเจ้าขุนคนที่สอง ถ้านิสัยน่าจะเป็นคนเล็กค่ะ
อ๋อเนี่ยถูกใจ อีตันเนี่ยถอดแม่หมิวมาเป๊ะเลย
มาก
พี่แหม่มนะคะ
พี่แหม่มเหรอคะ
เนซี่นี่เหมือนคุณที่สุด
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าแม็กเหมือนที่สุดผู้ชายกับผู้หญิงมันก็ยังมีความต่างแล้วแต่พอมีลูกสาวคนเล็กเป็นผู้หญิงปั๊บทุกคนบอกสำเนาถูกต้องมากเหมือนแบบแหม่มจูเนียร์
ดิฉันมีภาพมาให้ชมค่ะ แหม่มจูเนียร์ เหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนนะพี่ท็อปว่าเหมือนเหรอ
เหมือน
เด็กๆนะ
แล้วคนนี้ก็เหมือนไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะ
อันนี้ก็สำเนาถูกต้องนะคะคุณ
ดิฉันเองเหรอ คนโตเนี่ยหน้าเหมือนเราแต่ว่าเขาเข้มเหมือนพ่อแต่ลูกเล็กหน้าเหมือนพ่อแต่จืดเหมือนเราก็เลยออกมาเป็นสัดส่วนนี้หน้าเหมือนกันมากเลยดูสิ
น่ารักออกพี่ท็อป
แล้วคนนี้ก็เหมือนนะคะ
นะคะ ไม่มีข้อกังขาเลยคนนี้
อันนี้เป๊ะมาก
น้องปิ่นบอกว่าหมุดนี่หน้าเหมือนปิ่นสุดใช่ไหม
ขุนค่ะ
ใช่พี่ก็ว่า
จริงเหรอ
นี่ขอให้ชม
อะไร
ดูสิว่าสองเทียบกันสองด้าน
แต่ก็
อันนี้คนนี้จ้ะ
อันนี้คนละคน
อันนี้พ่อหมุด
อันนั้นหมุด
อ่ะพี่ท็อปว่าคนไหนเหมือนกว่า
พี่ก็ว่า
ขุนเหมือนกว่า
ใ
ช่ไหมลูกไม่หมุดเหมือนที่สุด
ไม่พอหมุดอีกปีหนึ่งหมุดก็โตเท่าขุนแล้วก็เหมือนกันจริงตั้งหลายปีนึง
ใครนิสัยคล้ายกับน้องแหม่มที่สุด
มันก็ผสมผสมกันไปนะพี่แต่ว่าอย่างคนที่สองเนี่ยคล้ายในเรื่องของความแบบมีระเบียบต้องเป๊ะต้องอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างเงี้ยตัวสองผู้ชายนะแต่ความอึดเนี่ยน่าจะตัวเล็ก ตัวเล็กผู้หญิงนะเขาก็จะอึดเหมือนแม่ก็จะแบบค่อนข้างลุยนิดนึงไม่ได้แบบหวานแหววมากอะ
ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย เนซี่เอ้ย
เนซี่เมื่อกี้มันเดินมากระซิบบอกว่า
ขวัญใจของเราตอนนี้นี่ไปไหนแล้วเนซี่ไปไหนแล้วคะ
เนซี่จะไปเข้าห้องน้ำ
ได้ข่าวว่านางชอบสวดมนต์เหรอคะ
อุ้ยนางสวดมนต์นะ
สวดมนต์เป็นจริงเป็นจัง
นางร้องเพลงชาตินางสวดมนต์นางจริงจัง
ทุกคืน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ยักษ์ไปไกลๆ
ให้ยักษ์ไปไกลๆ
พระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมอีกทีนึง
อีกทีค่ะอีกทีค่ะสามหน และนางก็เป็นแบบอย่างให้พี่แล้ววันดีคืนดีพี่ไปได้ยินเรื่องผีมาจากไหนไม่รู้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดเร็วเลยนะซี่ก็บอกสวดไล่ผีเสร็จซี่ก็บอกว่าพี่แม็กซ์เดี๋ยวสวดเร็วสิพี่แม็กซ์ต้องสวดแบบนี้นะดูซี่นะนะโมตัสสะภะคะวะโต เจ้ากี้เจ้าการแต่ได้เท่านี้นะคะไม่ได้ชินบัญชรหรืออะไรยังไม่ได้ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
สวดบ้างไหมคุณน่ะ
ค่ะ
บางทีครับ
บางทีนะคะช่วงไหนที่รู้สึกว่าผีเฮี้ยนนางถึงจะสวดนะพี่ตั้น
ทางนี้เขาเข้าโบสถ์ไงใช่ไหมของน้องปิ่น
ก็มีสวดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวดทุกคืน
ทุกคืนครับ
นี่คุณสไตล์แรปมากเลยครับ
จริงพี่น้องพี่ตั้นล่ะครับ
ด้านสวดไหม
ก็สวดครับเพราะว่าแบบเป็นบางวันครับพ่อเขาก็ชอบสวดมนต์
พ่อเป็นแบบอย่าง
โอ้ดี
คนไหนนะที่ได้ฉายาว่าขนุนน้อย
ขนุนน้อยเนี่ย
ลูกดิฉันเองค่ะ
มาจากอะไรคะ
ปิ่นสังเกตป่ะว่าเด็กเล็ก ๆ เนี่ยเขาก็จะอ้วนไงแต่ว่าเขาก็จะไม่ใช่เป็นลูกบอลถูกไหมเขาก็จะเป็นทรงแบบเหมือนทรงเหมือนขนุนนะเป็นแบบ ท้วมลงมายาวๆอย่างเงี้ยคือเท่ากันไปหมดอะว่าแต่พูดถึงลูกนะ ปิ่นมีอีกสอง
ค่ะ
ซึ่งไปต่างประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
ถามน้องหมุดดีกว่าคิดถึงพี่ๆไหมลูก
ไม่ครับ
หมุดคะเราต้องมีการเศร้านิดนึงสิลูกเราตอบแบบไม่เจ้าไอ้นั่นเลยเหรอ
คิดหน่อยคิดถึงบ้างไหม
นิดนึงไม่คิดถึงเลยครับ
ไม่คิดถึงเลยตายแล้ว
ทำไมเพราะอะไร
ก็ชอบแกล้งหมด
อ๋อหมดเสี้ยนหนามไง
ด้วยเฉย
อ๋อ
แม่เป็นของเราคนเดียวไม่ต้องแบ่งกับพี่
ใช่ครับพ่อด้วย
พ่อด้วยก็ของเราหมดโอ้โหสบายเลย
อ่ะแม่ก็พูดถึงลูกไปแล้วตอนนี้ขอให้ลูกๆพูดถึงแม่บ้างดีกว่าเริ่มที่ใครก่อนดี
ทำเสียงคุณแม่ตอนดุได้ไหมครับ
ไม่ไง
เสียงดังไหม
แม่ไม่ใช่แม่อย่าทำอย่างนี้สิแม่ มาขู่ลูกอย่าเพิ่งพูดเลย
ถ้าอยู่ตรงนี้นะลูกพี่กัดไม่อยู่แม่ก็รักลูกลูกแต่ถ้าเกิดว่าพี่กัดมานะลูกได้ยินเสียงดังแก๊งไหม
ครับ
ลูกตกกระป๋องนะ โอ้
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
อ่ะแม่ก็พูดถึงลูกไปแล้วตอนนี้ขอให้ลูกๆพูดถึงแม่บ้างดีกว่าเริ่มที่ใครก่อนดี
อ่ะใครอยากพูดถึงแม่
ใครอยากพูดถึงแม่ก่อน
โอเคถ้าชี้พี่ก็ได้
พูดว่าไงบ้างอะคะ
แม่ต้องไม่อันนี้สิคะแม่ต้องปล่อยให้ลูกพูดก่อน
ผมพูดครับแม่ผมพูดครับ
เอาเราลูกจะพูดเรื่องอะไรน่าจะยื่นเรื่องมาให้แม่อ่านก่อน
แม่เจ๋งมากเชื่อป่ะ
โอ้โห
อยากชมแม่ ว่าที่แม่แบบตื่นแต่เช้ากลับบ้านดึกดึก แม่ทำได้ไง แม่ทำได้ไง
แม่ก็แบบว่าแม่ต้องหาเลี้ยงลูกอะค่ะ <laughs> แล้วลูกก็ยังไม่โตพอถ้าลูกโตกว่านี้แม่ก็จะเลิกทำ <laughs> ก็เรื่องแค่ตื่นนอนนี่นะลูกก็ชื่นชมแล้วนะขอบใจนะลูก
ไม่เขาพูดถึงโถเห็นไหมน่ารักดูสิเขารักแม่
รู้ว่า
แม่ก็รักลูกสุดชีวิต
ถ้าอยู่ตรงนี้นะลูกพี่กัดไม่อยู่แม่ก็รักลูกลูกนะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่กัดมานะลูกได้ยินเสียงดังแก๊งไหม
ครับ
ลูกตกกระป๋องอะ โอ้ รักเท่ากันนั่นแหละ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
เอาว่านะ
เอาหน้า
เอานี้ถามคำถามมาสิผมจะได้ตอบ
โอเคคำถามมีอยู่ว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เราอยากให้เด็กผู้ชายยาวไปเหรอคะโอเคอยากจะให้หมุดพูดถึงคุณแม่ลูกรู้สึกยังไงกับแม่
มามีโหดมาก
ฉันรักเธอเจ้าสมุทร
กับพี่แก๊งโดยสิ้นเชิง
ทำเสียงดุของหม่ามีสิ
สมมติเรื่องหนึ่งสิ
เวลาจะเรียกชื่อหมุด
สมมติแม่จะดุเจ้าสมุทรทำไมไม่ทิ้งเสื้อผ้าลงตะกร้าแม่จะพูดว่าไง
เจ้าสมุทรทำไมไม่ทิ้งตะกร้า
ทำไมไม่ทิ้งตะกร้า
นี่
โจ
รู้เลยนะว่าเป็นลูกของพี่เจอ่ะทำไมไม่ทิ้งตะกร้า
โจ
ชมแม่บ้างชมแม่ขอชมแม่สักเรื่องหนึ่งสิลูก
ก็แม่หาเงินได้
แล้วไง
หาเงินได้เยอะมากเลยและเอามาเลี้ยงดูหมด ขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารัก
เอามาเลี้ยงดูหมด
เลี้ยงดูหมดครับขอบคุณครับ พี่ตั้นครับถึงพี่ตั้นแล้วครับ
จะมีข้อดีบ้างไหมเนี่ย
มี
พูดถึงคุณแม่หน่อยลูก
แม่ที่ดีมากเพราะว่าเหมือนแม่ก็มีงานเยอะแต่ก็หาเวลามารับผมที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สอนให้เข้าสังคมได้
เล่านิทานสนุกไหมลูกคุณแม่จำได้ไหม
เคยด้วยครับ สมัยนี้มี Google ครับ มี Google มี YouTube search ได้
แล้วคุณแม่ละดุเราเรื่องอะไรมากที่สุด
กินข้าวต้องนั่งตัวตรงอย่าเปิดปากอย่าโห แล้วก็
ทำเสียงคุณแม่ตอนดุได้ไหมครับ
พูดไงอะ
เสียงดังไหม
แม่ไม่ใช่แม่อย่าทำอย่างนี้สิ แม่มาขู่ลูกอย่าเพิ่งพูดเลย
ไม่ต้องมองหน้าแม่
โอ้ยตายนางขู่ลูกอ่ะ
มาชักกันแล้วกันเลย
อ้าวน้องซี่มาอยู่ตรงนี้ให้พูดถึงคุณแม่นิดนึง
ค่ะ
แม่แหม่มใจดีไหมคะ
สวัสดีอีกรอบ
แม่แหม่มใจดีไหมคะ สวัสดีครับแม่แหม่มใจดีไหมลูก
แม่แม่ใจดีไหมคะแม่แม่ใจดีไหม
เขาทำแบบพี่ตั้นนะ
ดีครับ
อ๋อเลียนแบบพี่
เลียนแบบพี่ซี่พูดหน่อยสิพูดถึงแม่หน่อยได้ไหม
สวัสดีครับ
แม่ใจดีไหม
แม่ใจดี
แม่แม่
ใจดี
นี่
รักแม่ไหมคะ
รักแม่
รักแค่ไหนคะ
โอ้ย
รักเข้าฟ้า รักเข้าฟ้า อ๋อ โอ้ ขอบคุณนะคะแหมพูดถึงว่าวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศน่ารักมากลูกๆมากันอบอุ่นเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะกลับมา พร้อมกับบรรยากาศความรักความอบอุ่นอย่างนี้กันอีกนะคะจะเวียนมาเรื่อยๆเพื่อเป็นการอัปเดตว่าลูกๆเราโตกันไปถึงไหนแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ขอบเอาเก็บบ้านด้วยเนาะขอบคุณนะคะนี่ดูสิทำให้เรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้อง
นางจัดบ้านให้นะคะขอบคุณ
แม่สอนมาดีครับ
แม่สอนมาดีตั้นโอ้โห โอเคค่ะขอบคุณมาก
หนักนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลานๆทั้ง3คนรวมทั้งตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากโคลเอค่ะ
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์นำเข้าโมทีฟค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ติดตามรายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมของเรามาโดยตลอดนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันค่ะ วันเสาร์นะคะ 7:50 ลูกจ๋า ไม่ดีเลย กลับมานะคะ เรารอกันอยู่ค่ะ
เก่งมาก
เสาร์หน้าพบกันวันนี้
เดี๋ยวเราสวัสดีนะคะ
ลากันไปก่อนเนาะลาคุณผู้ชมมาพร้อมกันนะคะเด็กๆ 1 2 3
สวัสดีค่ะ ซี่สวัสดีด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เราจะมองซี่ตลอดเลยว่า